สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพาพวกเราไปดูอัปเดตน้องงู2ตัวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับก็คือฟินิกซ์กับเมอร์ลินแล้วก็ล่าสุดผมได้ทำการเปลี่ยนไปอยู่ในพื้นที่ใหม่นะครับก็คือกล่องพลาสติกเจาะรูเองนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับเย้ ทาดา และนี่ก็คือกล่องพลาสติกสี่มุมล็อกในตำนานตามหาตั้งนานนะครับเย้ผมนำมาเจาะรูเองด้วยนะครับโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าหัวแร้งนะครับตอนเจาะก็จะมีกลิ่นไหม้หน่อยๆนึงตะเอ๋แขกคนแรกของเราในวันนี้ก็คือเจ้าตัวขาวนี่ครับชื่อน้องเมอร์ลินนั่นเองวันนี้ก็ครบกำหนด7วันในการให้อาหารน้องพอดีเลยครับเลยเห็นได้ว่าน้องโผล่หัวออกมารอแล้วครับเพราะว่าน้องน่าจะหิวมองเผินๆแบบนี้อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นจิ้งจกนะครับกล่องก็จะดูพรุนๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเจาะค่อนข้างเยอะให้ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะฮะไหนเปิดบ้านชมหน่อยซิเป็นยังไงหายหน้าหายตาไปไม่ได้โชว์แฟนๆตั้งนานแน่กล่องนี้เป็นแบบกล่องสี่มุมล็อกนะครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าผมเอาสกอตเทปใสมาติดกันไว้ที่2จุดเนาะบริเวณหัวกับท้ายนะครับน้องเมอร์ลินมุดอยู่ใต้ขี้เลื่อยนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาไฮบล็อกออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจับน้องขึ้นมาน้องจะชอบเอาส่วนหางพันบ้านไว้นะครับอ้าวนี่โผล่มาหน่อยสิจะเห็นว่าผมหยิบน้องไม่ค่อยขึ้นนะครับในครั้งแรกเพราะว่าน้องยังค่อนข้างตัวเรียวเล็กอยู่นะครับก็ต้องพยายามอีกไม่สำเร็จแฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่กล่องใหม่นี่มีข้อดีมากๆเลยนะครับก็คือมีพื้นที่กว้างขวางให้น้องเนี่ยได้เลื้อยยืดได้สุดตัวนะครับแล้วก็ไม่ร้อนอบเท่ากับกล่องที่เป็นกระจกหรืออะคริลิกนะครับเมอร์ลินในตอนนี้เนี่ยผมชั่งน้ำหนักล่าสุดน้องหนัก30กรัมครับตอนรับมาเมื่อ2เดือนก่อนหน้าเนี่ยหนักยังไม่ถึง20กรัมเลยครับหนักแค่10กว่ากรัมเท่านั้นเองโตขึ้นเยอะนะครับเท่าที่ผมเห็นนิสัยของเมอร์ลินโดยส่วนตัวเขาจะเป็นงูที่เป็นงูตัวผู้นะครับแล้วก็ค่อนข้างปราดเปรียวว่องไวค่อนข้างไม่อยู่นิ่งเลยนะฮะเมื่อเทียบกับงูอีกตัวหนึ่งนะครับนี่แน่จับขึ้นมาเลยอีไหนโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยเราอะเมอร์ลินเพิ่งจะลอกคราบไป2วันก่อนนะครับทุกครั้งที่ลอกคราบเนี่ยผมจะสังเกตได้ว่าตัวน้องจะค่อนข้างขาวขึ้นเรื่อยๆนะครับทีละนิดทีละนิดถือลำบากมากบอกเลยนะครับณจุดนี้เนี่ยผมถือกล้องลำบากมากเพราะว่ามือนึงต้องถ่ายคลิปมือนึงก็ต้องจับไม่ให้น้องงูหลุดเนาะเอามาพักบนตักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะไปไหนเนี่ยเจ้าตัวดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาตรงๆนะครับผมยังไม่กล้าปล่อยเมอร์ลินเลื้อยฟรีในห้องนะครับเพราะว่าน้องตัวเล็กเนาะแล้วผมกลัวว่าถ้าเกิดคลาดสายตาแค่แป๊บเดียวเนี่ยหรือหลุดมือเนี่ยเขาจะเลื้อยเข้าไปตามซอกเฟอร์นิเจอร์ตามซอกอะไรแล้วกลัวตามจับไม่ได้นะครับมันจะไม่คุ้มกันนะฮะผมก็เลยต้องจับไว้ตลอดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะครับก็คือน้องเมอร์ลินเนี่ยเขาเป็น lizard ใช่ไหมครับบริเวณใต้ท้องเนี่ยเขาค่อนข้างใสนะครับผมไม่รู้ว่าโตขึ้นมันจะเหลืองมากขึ้นแล้วก็มีลายตารางขึ้นมาที่ใต้ท้องไหมแต่ว่าเท่าที่สังเกตตอนนี้คือบริเวณท้องของน้องเมอร์ลินเนี่ยยังขาวใสอยู่นะครับอ้าวไป ไป ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติของเจ้า แล้วก็จับขึ้นมาเล่นอีกรอบหนึ่งเนี่ยซะงั้นแกล้งน้องนะครับนี่เป็นไงนี่โชว์ความสวยไหนจุ๊บกล้องหน่อยเร็วจุ๊บกล้องหน่อยมาปล่อยเขาเลื้อยเล่นบนเสื้อผ้าเราเนี่ยก็จะเป็นการช่วยสร้างความคุ้นเคยกับมนุษย์นะครับทำให้เขาไม่กลัวคนเนาะอ้าวยังไงยังไงดีจะไปทางไหนดีลูกเดี๋ยวผมขอวางกล้องแป๊บนึงแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ น้องมารินเป็น lizard ธรรมดาเนาะปกติ lizard ธรรมดาเนี่ยจะโตขึ้นแล้วติดเหลืองนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใต้ท้องเนี่ยจะมีลายข้าวโพดจางๆสีเหลืองนะครับต่างจาก lizard ที่เป็น white out ก็คือจะขาวค่อนข้างมากกว่าใต้ท้องก็จะใสกว่านะครับผมก็เลยไม่แน่ใจเพราะว่าโตขึ้นเนี่ยน้องเมอร์ลินเนี่ยจะติดเหลืองที่ใต้ท้องไหมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าตอนที่ซื้อมาคนขายบอกว่าน้องเป็นแค่ lizard ธรรมดาเราก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะเหมือนว่าน้องเมอร์ลินเนี่ยอยากจะกลับบ้านพักผ่อนแล้วนะครับน้องคงจะเบื่อเราแล้วนานๆทีผมจะได้ถ่ายเจ้าเมอร์ลินแบบ close up ขนาดนี้นะครับเพราะว่าปกติถ่ายยากมากครับด้วยความที่งูเด็กนะครับเราจะจับตัวเขาเล่นค่อนข้างยากเพราะว่าเขายังไม่ได้แข็งแรงทนไม้ทนมือเหมือนงูที่ตัวใหญ่ๆเนาะแล้วก็เป็นไปได้ยากมากเลยที่เขาจะอยู่นิ่งๆแบบนี้เนาะเป็นไงครับผมหล่อไหมครับเพื่อนๆเกล็ดก็สวยหางก็สวยโตเร็วๆนะไอตัวแสบเอาละได้เวลาพักผ่อนแล้วนะเมอร์ลินไปวิ่งเล่นพักผ่อนนะเดี๋ยวจะไปถ่ายฟินิกซ์ต่อเนาะรายนั้นก็นิ่งมากเลยนะครับถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่าเป็นงูปลอมนะครับนิ่งไม่นิ่งเนี่ยก็เตรียมไปเจอกับน้องฟินิกซ์กันเลยนะครับเพื่อนๆโอเคต่อไปก็จะเป็นคิวของเจ้าตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนใส่กล่อง4ตัวล็อกเหมือนกับน้องเมอร์ลินเลยอัปเดตบ้านน้องเนี่ยก็จะเห็นว่าบ้านน้องฟินิกซ์ค่อนข้างโล่งมากทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับของเมอร์ลินเนาะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีต้นไม้ตกแต่งเลยผมมีใส่ก้อนหินให้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับส่วนของตกแต่งอื่นๆเนี่ยผมเอาออกหมดแล้วเพื่อความสะดวกในการเก็บกวาดล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าน้องตัวใหญ่เนาะเวลาขับถ่ายเนี่ยมันจะค่อนข้างเลอะเยอะไหนเคาะประตูเรียกน้องหน่อยสิก๊อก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 มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมว้าวตัวแดงแจ๋เลยอาจจะเป็นเพราะว่าแสงไฟช่วยด้วยนะครับน้องฟินิกซ์เนี่ยนอนขดอยู่นะครับเพื่อนๆเมื่อวานผมเพิ่งเก็บการขับถ่ายของน้องไปนะฮะก้อนใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวนี้กล่องใหม่นี้เนี่ยก็จะทำให้น้องมีพื้นที่เลื้อยที่มากขึ้นยืดเส้นยืดสายได้ดีเลยครับนี่แน่นี่แน่กามาเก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 าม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 าจากนั้นก็ยกขึ้นมาโชว์ตัวเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เป็นไงคะหนูสวยไหมตัวใหญ่ขึ้นไหมครับเพื่อนๆถ้าใครที่ติดตามตั้งแต่คลิปเปิดกล่องนะครับน้องฟินิกซ์คลิปแรกเลยเนี่ยน่าจะจำกันได้ว่าน้องเนี่ยตัวนิดเดียวนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าในคลิปนี้น้องตัวใหญ่ขึ้นนะครับว้าวลำตัวก็อวบขึ้นนะฮะดูแข็งแรงขึ้นมีน้ำมีนวลขึ้นผมชั่งน้ำหนักน้องล่าสุดเมื่อวานนี้น้องหนักอยู่ที่153 กรัมแล้วครับค่อยๆปล่อยน้องลงไปแบบนี้นะครับลูบตัวเล่นๆแบบเพลินๆเลยน้องฟีนิกซ์ตัวนี้เนี่ยนิสัยจะค่อนข้างนิ่งนะครับไม่ค่อยปรูดปาดเหมือนอย่างน้องงูตัวขาวเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับบางครั้งก็นิ่งเกินจนผมนึกว่าเป็นงูปลอมนะเราสามารถลูบตัวเขาเล่นได้แบบเพลินๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวเขาจะเลื้อยหนีเลยเขาจะ stun อยู่อย่างนั้นเลยฮะการเลี้ยงงูในห้องนอนแบบนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีข้อเสียนะครับเพื่อนๆเรื่องของพวกกลิ่นความชื้นแส จากเศษขี้เลื่อยของเสียที่งูขับถ่ายแล้วมันทับถมกันเราเปิดแอร์เราเปิดพัดลมอากาศมันก็ flow ไม่ได้หมุนเวียนออกไปนะครับมันก็จะแบบหมุนวนอยู่นั้นเราก็สูดเข้าไปนะครับซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยเป็นผื่นแพ้ผิวหนังเลยนะครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวอาจจะต้องมีสักคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะมาแชร์เรื่องนี้นะฮะแล้วก็จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องทำความสะอาดแล้วก็ลดแบคทีเรียสำหรับงูแล้วก็บริเวณพื้นที่เลี้ยงโดยเฉพาะที่ผมใช้อยู่นะครับแบบเป็นแบบปลอดภัยออร์แกนิกเนาะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงซึ่งพอซื้อมาใช้แล้วเนี่ยชีวิตดีขึ้นเยอะเลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สอบถามกันเข้ามาว่าควรใช้กล่องขนาดไหนดีที่เลี้ยงงูคอร์นตัวใหญ่ๆหน่อยโตแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็โดยส่วนตัวตอนนี้ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมานะผมใช้เป็นกล่องพลาสติกเจาะรูเองขนาด20 ลิตรนะครับความยาวกล่องจะประมาณ50 เซนติเมตรเพราะว่าผมเห็นที่ฟาร์มส่วนใหญ่เขาใช้กันเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงในกล่องขนาดประมาณไซส์ A3 กันนะครับก็อาจจะเล็กกว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่างูวัยผสมพันธุ์เนี่ยก็สามารถอยู่ได้สบายเลยนะครับหรือจะเลือกให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเอาตามที่เราสะดวกเลยเนาะน้องฟินิกซ์เนี่ยเป็นงูที่มีลายใต้ท้องนะครับเป็นลายข้าวโพดชัดเจนเลยครับจะตรงข้ามกับน้องเมอร์ลินเมื่อกี้ก็คือใต้ท้องจะใสเนาะซึ่งท้องของฟินิกซ์เนี่ยจะเป็นสีขาวตัดดำชัดเจนตามแบบฉบับงูคอร์นดั้งเดิมเลยหน้าตาน้องก็ดูเป็นมิตรมากๆเลยครับดูเป็นงูใจดีอ่ะสมกับฉายา kindsnake สามารถลูบหัวลูบคอได้หมดเลยครับเรื่องความยาวของงูเจ้าฟินิกซ์เนี่ยนะฮะผมไม่ได้วัดเลยนะครับแต่ว่าคิดว่าราวๆน่าจะประมาณสัก 80-90 เซนเกือบเมตรได้แล้วครับตอนนี้นะฮะดูหน้าน้องซีตาแป๋วมากเลยผิดกับเจ้าตัวสีขาวเลยนะครับตัวนั้นหน้าตาดุดันมากแต่น้องฟินิกซ์เนี่ยจะติดเรื่องขี้อายนะครับแล้วก็ชอบ stun ชอบหยุดนิ่งเวลามีคนสัมผัสตัวนะฮะถ้าเกิดจับเขามากๆเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็จะมุดดินหนีเนาะดูเหมือนว่าน้องจะหิวน้ำนะครับน้องเลื้อยมาที่ถ้วยน้ำนะครับไหนดูซิจะกินไหมจะกินไหมอ้าวไปไหนแล้วอะเดี๋ยวอีกสักพักนึงผมก็คงจะปล่อยให้น้องพักผ่อนนะครับก็ขอใส่ไฮบล็อกวางไว้ที่เดิมก่อนเนาะจัดให้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยปัดรองพื้นรองอะไรให้มันสวยงามนะครับเป็นยังไงครับมองมุมนี้น้องก็ดูตัวใหญ่นะครับดูตัวใหญ่เต็มกับกล่องเลยโอเคไปแล้วนะฟินิกซ์ขอให้มีความสุขในกล่องใบใหม่นะครับเจ้าตัวส้มโอเคจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝากล่องให้เรียบร้อยเช็คตัวล็อกให้หนาแน่นทีละมุมทั้ง4มุมก็เป็นอันเสร็จครับครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปการอัปเดตน้องงู2ตัวให้หายคิดถึงกันนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ย inbox มาหลังไมค์หลายคนเลยนะครับว่าทำไมผมไม่ทำคลิปต่อเนื่องทำไมไม่ลงคลิปน้องๆอีกนะครับก็ต้องบอกว่าพอดีช่วงนี้งานค่อนข้างเข้ามาค่อนข้างยุ่งเลยนะครับก็ต่อไปนี้ก็จะค่อยๆทยอยลงคลิปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับผมยังไงก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปเท่านี้แล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ